นะครับ เรามีผังทุกๆคณะจะรู้ว่าตัวเองยืนอยู่จุดไหน หากคณะที่เป็นสายยานบารมี ลูกหลานนาคราชไม่ว่าจะองค์ไหนก็ตาม บอกว่าเป็นลูกปู่นั้นปู่นี้ ท่านต้องไปอยู่ในจุดที่เราจัดให้นะครับ ไม่ใช่อยากจะแทรกตรงไหนก็แทรกเพื่อความสวยงามและความอลังการ ลูกหลานสายยานทั้งหลาย อย่ามาใช้สิทธิ์ว่าเป็นลูกพญานาคแล้วมาแทรกแถวนะครับ ท่านไปอยู่ในแถวที่เราจัดให้ เพราะว่าทุกส่วนนะครับมีแถวที่จัดไว้แล้ว แถวของเทศบาล แถวของอบจ แถวของอำเภอเมืองนครพนมนะครับ ฉะนั้นขอความกรุณานะครับ สายยานต่างๆ นาคราชองค์นั้นองค์นี้ ท่านไปอยู่ในจุดที่เราจัดให้นะครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะตอนนี้ไทยแสกนะคะ ไปยืนประจำจุดเลยนะคะ อีกสักครู่ไทยแสกก็จะรำในจุดที่กำหนดให้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นางรำก็สามารถเข้ายืนประจำจุดได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการแสดงชุดแรกนั้นนะคะ วันนี้เราจะได้พบกับหนุมาน หนุมานโชคพันล้าน ค่ะดนตรีก็พร้อมนะคะ นี่เป็นหมู่บ้านไทยแสกค่ะ
เชิญทีมเทศบาลเดินหน้าครับ เส้นขาวเลยครับ
ค่ะ
เส้นขาวนะครับ
ขออนุญาตจัดแถวเพื่อเตรียมรำบวงสรวงก่อนนะคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองนครพนมเชิญอำเภอเมืองครับอำเภอเมือง เคลื่อนตั้งแถวตามลำดับนะครับ อันนี้เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ท่านนายกนั่ง